เฮนรี คิสซิงเจอร์ อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ และรัฐบุรุษผู้ทรงอิทธิพลทางการทูต เสียชีวิตแล้วในวัย 100 ปี ที่บ้านพักของเขาในรัฐคอนเนคติคัต คิสซิงเจอร์เกิดที่เยอรมนีเมื่อปี 1923 โดยครอบครัวซึ่งเป็นชาวยิว ต้องอพยพหนีการปกครองของนาซีไปยังสหรัฐเมื่อปี 1938 ซึ่งเขาได้กลายเป็นพลเมืองสหรัฐ และเข้ารับราชการในกองทัพสหรัฐ 3 ปี ก่อนจะทำงานในหน่วยต่อต้านข่าวกรอง เขาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก และได้ทำหน้าที่อาจารย์สอนวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด กระทั่งปี 1969 ริชาร์ด นิกสัน ประธานาธิบดีขณะนั้น แต่งตั้งคิสซิงเจอร์เป็นที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติ ก่อนที่เขาจะได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐคนที่ 56 และดำรงตำแหน่งยาวนาน จนถึงรัฐบาลประธานาธิบดีเจอรัลด์ ฟอร์ด บทบาทของคิสซิงเจอร์ในการกำหนดนโยบายต่างประเทศของมหาอำนาจอย่างสหรัฐถูกยกย่องว่าส่งผลอย่างมากต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ทั้งนโยบายเดตอง หรือการผ่อนคลายความตึงเครียดกับสหภาพโซเวียตในยุคสงครามเย็น นโยบายเปิดความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับสาธารณรัฐประชาชนจีน บทบาทการเจรจายุติสงครามยมคิปปู ระหว่างอิสราเอลกับชาติอาหรับ และการเจรจาสนธิสัญญาสันติภาพปารีสที่นำไปสู่การยุติสงครามเวียดนาม ซึ่งทำให้เขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี 1973 แม้รางวัลนี้จะกลายเป็นประเด็นถกเถียง เนื่องจากเลดึกเถาะสมาชิกอาวุโสของเวียดนามเหนือ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ชนะรางวัลร่วมปฏิเสธไม่รับรางวัล โดยอ้างว่าไม่มีสันติภาพที่แท้จริงในเวียดนาม ซึ่งก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ และทำให้2ใน 5 คณะกรรมการโนเบลลาออกเพื่อประท้วง เขาได้รับการขนานนามมากมาย จากบทบาทหัวหอกทางการทูตของสหรัฐ ทั้งเป็นสถาปนิกการทูตและสุดยอดรัฐมนตรีต่างประเทศ แต่ในอีกด้านหนึ่ง คิสซิงเจอร์ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง จากการดำเนินนโยบายที่เป็นความลับ และถูกต่อต้านจากฝ่ายอนุรักษ์นิยม ที่คัดค้านการผ่อนคลายท่าทีต่อสหภาพโซเวียต เขาถูกกล่าวหาว่าละเลยปัญหาสิทธิมนุษยชน และสนับสนุนระบอบเผด็จการทั่วโลก รวมถึงสนับสนุนการทำรัฐประหารนองเลือด เพื่อต่อต้านรัฐบาลประชาธิปไตยในชิลี นอกจากนี้ยังถูกประณามอย่างรุนแรงว่าเป็นอาชญากรสงคราม จากการอยู่เบื้องหลังแผนทิ้งระเบิดโจมตีศัตรูในกัมพูชาและลาว ช่วงสงครามเวียดนาม ซึ่งทำให้พลเรือนจำนวนมากเสียชีวิต หลังลงจากตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศในปี 1977 คิสซิงเจอร์กลายเป็นนักเขียนที่โด่งดังไปทั่วโลก และเป็นที่ปรึกษาระดับนานาชาติ งานเขียนและคำแนะนำของเขาเกี่ยวกับประเด็นภูมิรัฐศาสตร์ ยังคงเป็นที่สนใจในชุมชนด้านการต่างประเทศ ทั้งในสหรัฐและหลายประเทศทั่วโลก และปฏิเสธไม่ได้ว่ามรดกทางการทูตที่เขาทิ้งไว้ ยังคงเป็นทั้งบทเรียนสำคัญ และแง่คิดที่น่าสนใจ สะท้อนต่อสถานการณ์โลกณปัจจุบันได้เป็นอย่างดี